ບໍລິການດີເລີຍ ແລ່ນມາຫາຮອດໃນໂຮງແຮມເລີຍ. ໄປ ດຽວໄປຖາມເພິ່ນກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເຮັດບຸນເລີຍ ພະເພິ່ນບິນທະບາດບໍ່ຍາມເຊົ້າ. ພັກ
ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍໄປນອນ
ໄປ
ໄປນັ່ງຂ້າງໃນ ນັ່ງໃນມີໄດ້ໄໝ?
ເອົາກຸນແຈໃຫ້
ນັ່ງຂ້າງໃນ
ໄດ້ ນັ່ງໃນໄໝ?
ໄດ້ ໄດ້ ນັ່ງຂ້າງໃນໄປ ດຽວເອົາໃຫ້ເອງ ກຸນແຈມາໃຫ້ວາງນີ້ກໍໄດ້.
ໄປ ມາຈັບ ໃຊ່
ລົດ ຂີ່ລົດ
ລົດມັນກໍດີແທ້ ມາຮອດໝ່ອງພັກເລີຍ.
ລົດຂີ່ລົດເດ້ ແມ່ລົງລົດຂີ່ລົດ.
ຄືບໍ່ເຮົາເນີ
ເອີ ເຮົາບໍ່ເຮົາເນີ
ເຮົາເນີພີ່ ກໍເຮົາລົງບໍ່ເຫັນນີ້ ເຮົາລົງແລ້ວເຮົາບໍ່ຢ້ານ.
ເຂົ້າມາຂ້າງໃນພີ່ ເພິ່ນວ່າ.
ເອົາເລີຍ
ວ່າ ນຶກວ່າລົດແທັກຊີນະ ມາຮັບໝ່ອງເລີຍ.
ບໍລິການດີ.
ນ້ອງ ອ້າຍຖາມເນີ້ຍ ຢູ່ບ້ານລົດເພິ່ນມາຮັບຮອດໝ່ອງຈັ່ງຊີ້ບໍ່? ເວລາເຮົາຢາກໄປໃສນີ້?
ຮັບແຄ່ນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ແຕ່ເຮົາເປັນຜູ້ໂດຍສານນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງວ່າຈະ ເຮີ້ຍ ຕ້ອງຮັບນ້ອງປ້າຍຈັ່ງຊີ້.
ບໍ່ ເຮົາກໍໂທເອົາແລ້ວເຮົາກໍໄປເອົາຢູ່.
ອໍ ແບບດຽວກັນເລີຍ.
ບ້ານ ບໍ່ ທ່າດອກແກ້ວ.
ທ່າດອກແກ້ວບໍ່?
ແລ້ວນ້ອງຊິໄປໃສນີ້?
ໄປດົງເຫັນ.
ໄປດົງເຫັນ. ອໍ
ໄປຫຍັງ?
ໄປວຽກ.
ໄປວຽກ. ພໍໃຈເປັນຜູ້ສາວ ພໍຈະເວົ້າເລີຍເນາະ. ຮະ? ອ້າຍຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍວິດີໂອໜ່ອຍເດີ. ນີ້ຄົນລາວໃຈດີ. ຮະ?
ອ້າຍຖ່າຍຕັ້ງນານ ແຕ່ອ້າຍເພິ່ງຈະຂໍອະນຸຍາດ.
ຮະ?
ອ້າຍຖ່າຍນ້ອງຕັ້ງນານ ແຕ່ອ້າຍເພິ່ງຈະຂໍອະນຸຍາດນ້ອງ.
ອໍ ອ້າຍຖ່າຍຕັ້ງນານແລ້ວ ອ້າຍເພິ່ງຈະຂໍອະນຸຍາດນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນການເສຍມາລະຍາດເນາະ.
ອ້າຍຂໍເອົາລົງໄດ້ບໍ່?
ອໍ
ອ້າຍຂໍລົງຄລິບໄດ້ບໍ່?
ອ້າຍເອົາຄລິບນ້ອງໄປລົງຢູທູບໄດ້ບໍ່? ອ້າຍຂໍເອົາຄລິບນ້ອງໄປລົງຢູທູບໄດ້ບໍ່?
ລົງໄດ້.
ລົງໄດ້.
ນີ້ນ້ອງມີແຟນແລ້ວບໍ່?
ນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ມີແລ້ວ ມີແລ້ວ.
ຖ້າແຟນນ້ອງເບິ່ງຢູ່ຕອນນີ້ ນ້ອງຊິຝາກບອກແຟນນ້ອງຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ບອກນະ.
ຮະ?
ບໍ່ບອກ ບໍ່ບອກ.
ບໍ່ບອກ ຢູ່ໃນໃຈ. <laughs> ອັນນີ້ຄືໂມເມັນການນັ່ງລົດສອງແຖວຂອງລາວ.
ມາທ່ຽວບໍ່ລູກ?
ມາບ້ານນີ້ແຫຼະ. ບ້ານເຮົາຢູ່ບ້ານໃດ?
ຮະ?
ບ້ານເຮົາຢູ່ບ້ານໃດ?
ບ້ານນາລັກ.
ບ້ານນາລັກ. ແຕ່ເນາະ ແຕ່ລູກມາແຕ່ປາກເຊ ມາຫຼິ້ນບ້ານໝູ່. ອັນນີ້ຄືກະສອບເຂົ້າ ກະສອບເຂົ້າຈະເອົາໄປກິນໃນການເດີນທາງ. ນີ້ອີກໜຶ່ງໂມເມັນຂອງການເດີນທາງ ລົດສອງແຖວ.
ລົດ ຂີ່ລົດ ບາງຄັ້ງ ບາງຄັ້ງມໍໄຊຂີ້ກຽດວິ່ງ
ຈັ່ງຊັ້ນເນາະ
ຂີ່ລົດມັ່ງ.
ພໍດີໃສ່ຮ້ອງເພງຢູ່ນີ້ເລີຍ. ອັນນີ້ໜ້າຫ້ອງເລີຍນີ້.
2,000 กว่าคน 2,000 กว่าซับ
เพลงน้องเพลงอิหยังซองหยังเอาฝากซองแหน่
โอ้โหป้าบ่เป็น
เอาซื้อซองน้องหยังเอาเพลงของน้อง
โอ้
บ่แม่นซองเฮาซองคู่เฮาอะนะแบบอัดลงซองเขาอะนะ
เพลงหยัง
แสนกว่าซับนะเนี่ย
อ๋อ
แสนกว่าซับนะเนี่ย แสนกว่าซับนะเดินคนรู้จักหลายนะ
ใช้ไอ้เบิ่งเนี่ย เพลงน้องเองบ่
เพลงเขาเองนี่แหละแต่ว่าลงซองเขาอะนะ
อ๋อแล้วเพลงอิหยังเอาบอกไอ้ เอาฝากเพิ่นให้
เจ้าถ่ายอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ถ่ายอยู่
จะบอก
เบรกไปก่อนก็บ่ได้วะ
อ่ะ ต้องห้องสู่ฟังพร้อมเด้
แต่ห้องอีกคนอีกว่า
อยู่ไส
บอดจอด
อ๋อ เพลงอิหยัง
ล่ำเป็นล่ำผู้ไทย
เป็นล่ำผู้ไทยแม่นบ่
โล
อ๋อแต่นี่สิไปล่ำบ่ได้สิไปไสเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็สิลงไปอาร์ตลงไปอาร์ตเสกอีก
สิไปหาเสียงเพลงอยู่ไสอยู่หม้องสิไปเนี่ยบ่น้อง
เห็น
อยู่สวัสดิ์พูดแต่ว่าเขาจะลงเวทอยู่โรงเรียนก่อน
เฮ้ยแต่ว่าเคยเบิ่งเด้เคยเบิ่งคุ้นๆอยู่เด้
นะ
เคยคุ้นๆช่องเพิ่นอยู่เด้
น้องผมมีช่องของตัวเองแต่มีเพลงของตัวเองคือช่องไอช่องของคน ของไอ้กูเออ่ะ
เฮาไปเฮาขายอยู่อันขายกูเอ
เป็นคนแบบว่าทำเพลง
อ๋อ
อยู่ในเพลงแล้วก็น้องเป็นศิลปิน
อืม
ร้องเลยก็ ไปอยู่ช่องนั้นสังกัดนั้นจะไป
อ๋อถ่าย
กูเอ
เพลง
พอยูออร์แกไนเซอร์ชื่อช่องมันบอกนี่
เอา
พอยูออร์แกไนเซอร์
คือฮู้
ไปเบิ่งได้โปรไฟล์เมื่อกี้เนี่ย แต่ว่า ถ้าซับสไครต์ทั้ง2,044บ่
24,000
24,000
4,400 บาท
ใกล้ๆกันกับของหมอแจ๊บ กลัวแต่ว่าน้องบริเวณช่องน้องเป็นสังกัด อยู่ในสังกัดเขา
เพลงน้องมีลิขสิทธิ์บ่
มันน่าจะมีนะจ๊ะ
น่าจะมีเพราะว่าเฮาขายเรา
มีลิขสิทธิ์ลองก็ได้ลองออกช่องอื่นก็ได้ ลองออกช่องเอาติดลิขสิทธิ์อีก
อ๋อ จะ
มันอาจจะแนะนำได้
อ๋อแนะนำได้
โปรโมทน้องได้ว่าซื้อนั่นนี่นะลองเพลงนี่ ซื้อยังสาซื้อยัง
ซื้อทิป
ซื้อทิพย์น้องทิพย์ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่
อายุ18 ปี
18 ปี
18 ปี
เรียนอยู่ห้องไหน
เห็นจบม.7 แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปเห็นต่อ
จบม.7 แล้ว ยังไม่ได้ต่อ
เลย
แต่ตอนนี้คือร้องเพลงก่อน ทำเพลงซื้อเพลงมาจากไหนนะ
แล้ว
ลำผู้ไทยสาวผู้ไทยยังคอย
หมอลำนะ
โอ้
อ๋อสาวผู้ไทยยังคอยอ๋อโอเคครับ
แล้ว
ค่ายพอยู ออกแค่ไหน
ไอ้น้องเรียนจบน้องจะไปเรียนไสต่อถามเนี่ย
ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบมีความหวังที่จะเป็นนักร้องอะนะเยอะเยอะเยอะดังเยอะมีชื่อเสียง
โอ้โห
อืม
เอ้าขอให้น้องประสบผลสำเร็จ
มันก็ ต้องตามฝันแหละตามฝันก่อนก็ลองสู่มันก่อนเนาะ
โดย
อ่า ฝากกดติดตามเนาะน้องไอ้สาวไทยยังคอย ซื้อยังก็บอกมาอีก
ชื่อน้องบ่
ซื้อน้องนะ
น้องทิพย์
น้องทิพย์เนาะน้องทิพย์สาวไทยยังคอยผลงานเพลง เพลงแรกเพลงเดียวบ่
มีหลายเพลงแล้วอันเพลง เพลงกลืนบ่ได้คายบ่ออก
ยืนบ่ได้ค่ายบ่ออก
อ๋อ
โดย
เป็นเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นมาใหม่บ่หรือว่าcover
แต่งขึ้นมาเป็นเพลงน้องเอง
อ๋อเป็น
กลืนบ่ได้คายบ่ออกมีเพลง น้ำใต้ศอกและก็ลำตั้งหวายสาวอาสะพรคอยสู้
โอ
ได้เบิ่งอยู่แน่ได้เบิ่งอยู่เด้
้ ตรงไหนได้เบิ่ง
ได้เบิ่งอยู่เด้แต่บ่ได้สามารถจะพ้อเพิ่นเนี่ยได้เบิ่งอยู่
ดูว่าพอตัวจริงแล้วที่ครับเข้าไปติดตามอยู่ในทางช่องของกูเองแล้วกัน
โดย
เดี๋ยวฟังผลงาน แต่ว่าผมว่าเพลงไม่ได้คิดมันก็สามารถอ๋อช่องใดไปจะนำเสนอหรือว่าอันนั้นได้นะ
อันนี้รถมอเตอร์ไซค์น้องบ่
บ่
บ่แม่นอ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ปกติแม่นบ่ในการเดินทาง อันนี้คือเป็นโมเมนต์ของการเดินทางนั่งรถสองแถว
แม่นแม่น
รถสองแถวจากบ้าน ตั้งจากบ้านนอกของลาวเนาะไปสู่เมืองใหญ่สะหวันนะเขต ตอนเช้าก็ได้เห็นนี่ก็วิถีชีวิตอันนี้ก็เป็นบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บเพิ่นจะเดินทางไปที่พระธาตุอีหังมื้อนี้ตื่นสวยเด้มื้อนี้ เจ้าคือตื่นสวยมื้อนี้
ที่ว่าเมื่อวานนี่มันนอนนิดเดียวอ่ะ เดินทางมานอนหน่อย
ตอนนี้อยู่กับน้องทิพย์อ่ะถามน้องทิพย์อ่ะหลายๆคนมีความฝันเรียนจบแล้วอยากไปงานอยู่ไทยแต่ว่าน้องทิพย์มีความฝันอยากเป็นนักร้อง
รอ
คิดว่าฝันน้องสิฮอดบ่
เดี๋ยวตอนนี้น้องเป็นนักร้องแล้วนะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มี
ยังบ่ทันได้ไอ้มี
เสียง
ยังบ่มีชื่อเสียง
ผลงานมีแต่ว่ายังบ่ทันมีชื่อเสียง
แต่อาจจะยังไม่
โดยยังบ่ดัง
ยังบ่ทันเป็นที่รู้จัก
ที่รู้จักของผู้คนเนาะ
อ๋อ
ก็ฝากพี่น้องชาวอ่านสะพอเลยกับอ่านสะพานทองแล้วก็สปลาวเนาะเป็นกำลังใจให้
แล้วน้องทิพย์มีการโชว์ตัวในการเดินสายแบบไหน นักร้องรับจ้างนี่บ่นักร้องอิเล็กโทรนี่บ่หรือว่า บ่ได้มีผลงานทางการเดินสายเลย
งานอิเล็กโทรนก็ฮับ
อ๋อครับตอนนี้น้องมีงานล่าสุดนี่เป็นงานบุญบ่
โดย
งานดองจังซี่
บ่ งานดองแต่ว่างานเดือน6นี้ยังบ่มีตอนเดือน2เดือน4ที่ผ่านมาก็มีอยู่
จริงแล้วก็อ้ายก็แนะนำเนาะแนะนำถามว่าอยากมีชื่อเสียงนิดนึงเราต้องเดินทางไปฝั่งไทยสร้างผลงานที่เป็นของเจ้าของก่อน นะอัดผลงานออกสื่อโซเชียลเจ้าของเนี่ย หลายๆอย่างนะอาจจะเป็นที่รู้จักเพราะว่าแรงงานลาวเราก็อยู่ไทยก็หลายอาจจะมีการสนับสนุนหลายเด้ นะฝากน้องทิพย์แล้วก็บ่แจ๊บเนาะบ้านเดียวกันบ่
ใกล้กันบ่ใกล้กันใกล้กันได้
บ่ไกลกัน แล้วอัธยาศัยดีเด้ขึ้นมาก็ทักทายเฮานะ
อืม ເປັນສິລະປິນມັນຕ້ອງມີສາຍເລືອດຄວາມເປັນສິລະປິນ ກໍເຮົາກໍຕ້ອງກ້າເວົ້າກ້າຈາຢູ່ແລ້ວ.
ເປັນຄົນທີ່ກ້າ ເປັນຄົນທີ່ກ້າ.
ໂອ້ ອັນດັບແລກ ການເປັນສິລະປິນຕ້ອງມີຄວາມກ້າ ກ້າສະແດງອອກ. ທີນີ້ຄືບ່າວແຈັບສະໜັບສະໜູນນະ ເພາະວ່ານ້ອງອາຍຸ 18 ປີ ແລ້ວກໍມີຄວາມກ້າ ໃນຄວາມກ້າຂອງນ້ອງນີ້ກໍກ້າໃນທາງທີ່ຖືກເດ້ ການສະໜັບສະໜູນ.
ນ້ອງທິບ ນອກຈາກການເປັນນັກຮ້ອງແລ້ວ ອາຊີບນ້ອງເຮັດຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ເຮືອນຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ
<laughs> ຖ້າມີງານ ຖ້າມີຜູ້ຕິດຕໍ່ງານມາກໍໄປ.
ອໍ
ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ຢູ່ເຮືອນນະ ເພາະວ່າຢູ່ເຮືອນກໍແບບບໍ່ມີຄົນຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ແດ່ຫັ້ນນະ.
ເຮັດນາຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ເຮັດນາ ເຮັດນາ
ເຮັດນາ
ໄຖນາເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ຕ່າງວ່າຄົນຜູ້ງາມຜິວພັນດີໆຈັ່ງຊີ້ ໄຖນາເປັນຢູ່ຕິ?
ໂອ້ຍ ເປັນໄດ້ ຄົນແບບ ຄົນຜູ້ງາມ ແຕ່ເຮົາກໍເປັນຄົນບ້ານນອກນະ ເປັນຄົນບ້ານນອກ ມັນກໍຊິມີຄວາມເກັ່ງຢູ່ແລ້ວ ຄືຈິງໆແລ້ວເປັນຄົນສູ້ຊີວິດກັນທັງນັ້ນແຫຼະ ຄົນແບບນ້ອງບ້ານນອກແບບນີ້ນະ.
ຫຼາຍໆຄົນທີ່ຮຽນຈົບແລ້ວຢາກໄປເຮັດງານຢູ່ໄທ ແຕ່ນ້ອງທິບບໍ່ຢາກໄປ.
ຫາກະຮັບຕຳແໜ່ງມາເດ້ນີ້.
ຕຳແໜ່ງໃດ?
ໂອ້
ນາງສາວຜູ້ໄທຄືນດິນ ປີ 2024.
ອໍ
ຢູ່ທີ່
ວິລະບູລີ
ວິລະບູລີນະ ເປັນງານດັງເລີຍເດ້ ແບບວ່າຄົນສອງຝັ່ງໂຂງເລີຍນະ.
ຈັງຫວັດລາຊະບູລີບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ຢູ່ວິລະບູລີກໍມັນມີຄົນທາງໄທກາລະສິນ ໄທມຸກດາຫານ ໄທອັນນີ້ ເຂົາຈະມາຮ່ວມງານກັນຕົງນີ້ ແລ້ວກໍມີການຈັດປະກວດ
ຄົນຜູ້ໄທມາໂຮມໂຕກັນ
ແບບເຜົ່າຜູ້ໄທ ເຜົ່າພັນຜູ້ໄທມາລວມໂຕກັນ ແລ້ວກໍມີການປະກວດ ນ້ອງໄດ້ຕຳແໜ່ງນັ້ນນະ ຕຳແໜ່ງອັນດັບໜຶ່ງບໍ່?
ຮອງອັນດັບສອງ.
ຮອງອັນດັບສອງ. ວ່າຢູ່ທີ່ງາມ
ວ່າຢູ່ງາມແທ້ ບໍ່ທຳມະດາ.
ມັນເປັນຄວາມພາກພູມໃຈຂອງພີ່ນ້ອງຊາວເມືອງອາດສະພອນ ແລ້ວກໍຄົນບ້ານທາດດອກແກ້ວເນາະ.
ໂດຍ
ນະ ແມ້ມັນອາດຈະເປັນຕ່າງເມືອງກໍບໍ່ແຈ້ງນະ ແຕ່ວ່າ
ໂດຍ ເປັນຕົວແທນຂອງເມືອງ
ມັນກະ
ເຂົາເຈົ້າສົ່ງນ້ອງໄປຜູ້ດຽວແລ້ວກະຕິດເລີຍເດ້ນີ້.
ໂອ້
ໂອ້ ຖືວ່າໜຶ່ງກະອ້າຍຊື່ນຊົມນະ ຖືວ່າເປັນຄວາມສາມາດພ້ອມ ແລະກະນ້ອງກໍເປັນຄົນທີ່ຜິວພັນດີ ໜ້າຕາດີ ຮູບຮ່າງດີເນາະ ເປັນຄວາມພູມໃຈແລ້ວກັນ ອ້າຍກໍພູມໃຈນະ ເພາະວ່າມີເດັກນ້ອຍຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າສ້າງຜົນງານໃນທາງທີ່ຖືກຕ້ອງ ກ້າໃນສິ່ງທີ່ຖືກຕ້ອງ ສະແດງອອກໃນສິ່ງທີ່ຖືກຕ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປສຳມະເນເທເມົາເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍເດັກນ້ອຍບ້ານເຮົາກໍອາຍຸ 7 18 ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ອັນນີ້ນ້ອງສາມາດເຮັດໃນສິ່ງທີ່ວ່າເປັນຕົວຢ່າງທີ່ດີໃຫ້ກັບເຍົາວະຊົນ ມັນກໍຕ້ອງສະໜັບສະໜູນຊັບພອດ. ຮອດໃສແລ້ວນີ້? ໄດ້ຮອດໄອ້ພວກວ່ານີ້
ຮະ?
ໄອ້ສະພານທີ່ເຮົາຖ່າຍວ່ານີ້ນີ້.
ອໍ ເພິ່ງຮອດຕິ?
ເພິ່ງຮອດ
ເພິ່ງຮອດສະພານ
ເຮົາເດີນ ເຮົາຍ້ອນກັບຂຶ້ນພຸ້ນເດ້.
ອໍ
ເຮົາຍ້ອນກັບອອກພຸ້ນເດ້.
ໄປໄກຂະໜາດນີ້ເລີຍບໍ່?
ຍັງອີກໄກ ປະມານ 70 ກວ່າກິໂລນະ. ດຽວໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ເຫັນ ຈານຖ່າຍຍາວເລີຍບໍ່ ຫຼືຄຸຍຢ່າງອື່ນແດ່?
ຖ່າຍຍາວເລີຍ ເອົາແບບພຽວໆ ລຽວໆ ເລີຍ.
ລຽວໆ ເລີຍນີ້.
ຂອບໃຈນ້ອງທິບເດີ.
ທຸກຄົນກໍຝາກຕິດຕາມນ້ອງທິບເດີທຸກຄົນເດີ. ຈິງໆ ນ້ອງມີເຮັດສອງ
ໄປມາຊື້ຂອງຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດດົງເຫັນ. ໂອ້
ໂອ້ ກິນເລີຍບໍ່? ກິນໂຊເລີຍບໍ່ນີ້?
ກິນໂຊເລີຍ
ໂຊເລີຍ.
ຫ້າຫົກຄົນນີ້ແຫຼະ.
ຕະຫຼາດເມືອງບ້ານບ່າວແຈັບເດີທຸກຄົນເດີນີ້ ເມືອງອາດສະພັງທອງ.
ມາ ມາ ຟັງນີ້ໄປໃສ?
ຝັ່ງນີ້ໄປພະລານໄຊ
ພະລານໄຊ
ຂຶ້ນໄປທາງຊາຍແດນຫວຽດທາງນີ້. ອັນນີ້ຄືບ່າວໂບ້ ເອົາໄປແບ່ງດຽວ ເອົາມາເປັນ
ໄດ້ເປັນປຶກ
ໄດ້ເປັນປຶກ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ 630,000 ເນາະ.
ຫັກຄ່າໄກ່ຍັງ
ພໍດີ 50 ອ້າວ ຂອບໃຈ.
ອໍ
ຍັງບໍ່ ໄດ້ປຶກໜຶ່ງ ໄດ້ເງິນໃບດຽວ.
ເປັນໃດໂມເມັນໃນການກິນ?
ໃນການກິນ ຈານເອົາໄຂ່ດ້ວຍນະ ເອົາໄຂ່ນະ ຊິຄ່ອຍຊິກິນນີ້. ເອົາໄຂ່ນະ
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 ເອົາອັນ
ເອົາໄຂ່ອັນດຽວແຫຼະ ເອົາເງິນກີບຈ່າຍໄປ.
ເທົ່າໃດໄຂ່ນີ້?
10 ຈ້ຳບໍ່ແຈ່ວ ຈະຈ້ຳເປັນບໍ່ແຈ່ວນີ້?
ເອີ ເປັນ ເປັນ ເປັນ.
ເອີ ຈ້ຳເປັນ.
ແຈ່ວເຜັດ.
ຮະ?
ບໍ່ ຂ້ອຍຊິຈ້ຳ.
ເອົາ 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 ເປັນເທົ່າໃດ?
10,000 ເອີ ນີ້ແມ່ນລະ 10,000.
10,000.
10,000 ກໍ 10,000 ກີບ.
ເວລາຮຽກລູກຄ້າ ຮຽກຈັ່ງ ເອີ້ນຈັ່ງໃດ?
ມາເດີອ້າຍ ຊື້ປີ້ງໄກ່ເດີ.
ມາເດີອ້າຍ ຊື້ປີ້ງໄກ່ເດີ.
ອ້າຍຊື້ປີ້ງໄກ່ເດີ ຊື້ຊ່ອຍແດ່.
ປີ້ງໄກ່ແຊບໆ ປີ້ງໄກ່ນົວໆ ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດດົງເຫັນ.
ແມ່ນ ຕະຫຼາດ
ເມືອງ
ອາດສະພັງທອງ
ເມືອງອາດສະພັງທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງ.
ໄກ່ແຊບໄກ່ນົວຕ້ອງທີ່ນີ້ ນອກຈາກຈຸດນີ້ແລ້ວ ຜ່ານໄປຍັງມີເມນູເພິ່ນວ່າ
ແມ່ກໍມາຊື້ຊ່ອຍແດ່.
ອັນນີ້ແມ່ນໃຜ ແມ່ຄ້າກັນບໍ່?
ບໍ່
ແມ່ນແມ່ຄ້າ
ລູກຄ້າ.
ຢືນໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ອັນນີ້ໄກ່ດຳແມ່ນບໍ່?
ໄກ່ກະດູກດຳເດ້ນີ້ນະ ແຊບເດ້.
ໄກ່ກະດູກດຳ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ
ໄກ່ດຳໄກ່ບ້ານນີ້ ແຊບເດ້ຕົວນີ້.
ໄກ່ບ້ານເດ້.
ເທົ່າໃດນີ້?
50 ກໍໄດ້ໄປ.
50 ກໍໄດ້.
50 50,000 ກີບ ປະມານສັກ
ແມ່ນ 50,000 ກີບ
90 ບາດປະມານນີ້.
ຮະ ຊິໄປຮອດ
ບໍ່ຮອດບໍ່?
ຮ້ອຍດຽວ ຮ້ອຍດຽວຍັງບໍ່ພໍ ຂ້ອຍຍັງຄືນເຈົ້າ 10,000. ມາ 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 ເອົາມາ ມາ ເອົາໄປກິນນຳກັນ.
ເອົາຢູ່ອາຈານ
ເອີຍ ຊິກິນໝົດ.
ເອົາໄປ ໄປ ໄປ ໄປ.
ກິນບໍ່ໝົດໄດ້ໄໝຄະ?
ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ.
ໄປເດີ.
ໂອເຄ ໄປບ້ານຄ່ະ ຂອບໃຈຫຼາຍ. ໂອ້
ໄປເດີ ໄປສະຫວັນນະເຂດ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຖືວ່າຊື້ແນວກິນໃນການເດີນທາງ ຕ້ອງກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ນີ້
ສັນຍະລັກ ໂອເຄ ໄປ.
ໄປ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ເຈົ້າ?
ມາເດ້.
ກິນເຂົ້າແລ້ວແມ່?
ກິນ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ.
ເອີ ກິນເດີ ກິນເດີ.
ໂອ້ ຂໍໂທດ.
ເຂົ້າໄປໃນແລ້ວ.
ໂອເຄ ເຈີກັນທີ່ສະຫວັນເຊໂນ.
ອັນນີ້ຄືການກິນເຂົ້າເດ້.
ມາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າກັນມາ ເຂົ້າກັນເດີ ເຂົ້າກັນຄົນມາ ແບ່ງເຂົ້າກັນ.
ກິນເຂົ້າເດ້ ອໍ ນ້ອງນີ້ນະ ກິນເຂົ້າເດີ. ບໍ່ກິນບໍ່ເຈົ້າ? ໂອ້ ບໍ່ແຈັບ ຊົນນ້ອງກິນເຂົ້ານຳແດ່.
ຕ້ອງໃຫ້ເຈ້ບໍ່?
ໂອ້ ເພິ່ນໃສ່ທອງ ເພິ່ນເຈ້ເດ້. ໃຫ້ຂ້ອຍກິນແດ່. ໂອ້ ເຂົ້າຫຼາຍໆເດ້ ເຂົ້າຫຼາຍໆ ເຂົ້າອ່ອນໆ.
ຫຼາຍເດ້ນີ້ ພັນກີບບໍ່? 5,000 ກີບ.
ໂອ້ໂຫ. ໂອ້ ຊື້ໄກ່ດຳມາກິນກໍດີເນາະ. ໄປວ່າຈະວ່າຢາກ
ແປກແຂກພຸ້ນ ປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່.
ອໍ
ໂຕໜຶ່ງ 60 ພັນ ກະໂຕໃຫຍ່ໆ. ໄກ່ລາດກໍມີ.
ຂາຍເປັນໂລແມ່ນບໍ່?
ເປັນໂຕກໍມີ ໂລໜຶ່ງ 60 ພັນ. ໄກ່ລາດກະພໍດີກິນ. ແປກແຕ່ແຂກກະ ເອີ ມັນຍອດແລ້ວແຫຼະ.
ເອົາ ກິນເຂົ້າບໍ່?